สำหรับใครที่ยื่นแบบออนไลน์ภ.ง.ด.90/91 แล้วมีการขอผ่อนชำระไว้ ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นี้ ก็จะหมดเขตชำระภาษีงวดที่ 2 แล้วนะจ๊ะ หากใครที่ลืมวิธีชำระไปแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะวันนี้เราจะมาทวนวิธีการชำระภาษีกัน อันดับแรกเลย ให้เราล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบกันก่อน เมื่อเข้ามาแล้ว ให้เรามาคลิกที่ชำระภาษี ระบบจะแสดงรายการผ่อนชำระของแต่ละงวด เมื่อต้องการชำระงวดที่ 2 หรือจะชำระทั้ง 2 งวดรวมกัน ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่กรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหน้าของงวดที่ต้องการชำระ จากนั้นคลิกชำระได้เลย และสำหรับช่องทางการชำระภาษี ก็ให้ชำระตามเงื่อนไขและช่วงเวลาของแต่ละหน่วยรับชำระภาษีนั้นๆ ก็จะมีการชำระด้วย QR Code e-payment Credit Card ATM on Internet ชำระด้วยบัตรภาษี และช่องทางอื่นๆ หากไม่ได้ชำระภาษีงวดใดงวดหนึ่ง ภายในกำหนดเวลาหรือผิดนัดชำระ ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการผ่อนชำระและต้องชำระภาษีอากรที่ค้างอยู่ทั้งหมดและต้องเสียเงินเพิ่ม ในอัตราร้อยละ 1.5 ต่อเดือน ของภาษีงวดที่เหลือด้วยนะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วพบกันใหม่ บาย